สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมจีบทอดกันค่ะ เมนูเด็กๆสำหรับลูกรักของเรานะคะทำง่ายสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย มาดูเมนูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไก่บดนะคะ ประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็แผ่นเกี๊ยวซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะค่ะ ฝั่งนี้เป็นน้ำตาลกับเกลือนะคะ เกลือก็ประมาณสักหนึ่งช้อนชา น้ำตาลก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำมันงาประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ แรกนะคะ เราก็จะมาตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกให้ละเอียดไปเลยค่ะ พอตำละเอียดเราก็ใส่ไก่กันลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยนะคะ เพื่อความอร่อยนัวๆของเรา ไว้สักประมาณหมักไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาค่อยปั้นกันค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นกันค่ะ เด็กก็เริ่มปั้นแล้วนะคะ อ่า เด็กใส่ไส้ได้เลยจ้ะ
นี่ไงเป็นหมวกเล็ก
อ่า นี่มี
รอแป๊บนึงนะ
หลายรูปทรงเลยค่ะวันนี้
อันนี้ลูกฉัน
ลูกฉัน
ลูกหมวกลูกคุณยาย
โอ้ รูปหมวกรูปคุณยายเลย
ต้องใส่ไส้น้อย
เฮ้ยลืม
ตักไส้แล้ว แล้วน้องมีจะพับเป็นรูปอะไรดีคะ
ตอนนี้เหรอคะ อ๋ คิดออกแล้ว
คิดออกแล้วพับเป็นรูปอะไรดีคะ
พับเป็นรูป
อ่า create เลยค่ะ ได้หมดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปอะไรคะ
นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เหมือนเสื้อเลยค่ะ <laughs> ว้าว อ่า ตั้งได้เลยค่ะ ตั้งในนี้ได้เลยค่ะ นี่เราพับกันมาหลายรูปทรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราปั้น
ทำรูปเด็กสองอัน
ทำรูปเด็กสองอันได้
ขอน้ำชุบก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ กิจกรรมสำหรับครอบครัวได้เลยนะคะ
ชุบก่อน น้ำชุบก่อนแล้วก็เอาชุบ
โอเค ปั้นไปเรื่อยๆเนาะ พอปั้นจนครบแล้วนะ เราก็ถึงจะเอามาทอดกันค่ะ นี่มีหลากหลาย รูปป้าจะทำเป็นรูปทรงอะไรคะ
ตักกัน
เป็นทอฟฟี่นะคะ
เจอทัฟฟี่
<laughs>
เหมือนปะ
ไหนทอฟฟี่
ฉันมองไม่เห็น
ว้าว
เหมือนปะ
เหมือนเหมือน candy นะคะอันนี้ อ่า
อ๋อมันต้องเอาน้ำแตะด้วยใช่ไหม
เยอะๆจะได้อร่อย
ใช่
อ๋อต้องเอาน้ำแตะแล้วจีบกันนะนะ
ใช่ แล้วก็จีบกัน
อันนั้นจีบกันละ อ่ะเราได้เป็นผัวเป็นเมียกันละ
<laughs>
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย
ทอฟฟี่ไง เป็นทอฟฟี่ ว้าว นี่ ทอฟฟี่นะคะของป๊า
เราคนกินนี้เข้าไปอ้ายไม่ได้เลยมีใครเนี่ยอ้ายกินดีกว่า
โอ้ ย เหรอ รูปทรงเลยนะคะ
ลองโชว์สิว่าอัน
ไหนลองโชว์ซิว่าไหนของน้องมี่ น้องมี่ทำทรงอะไรแล้วคะ
ตอนนี้
ทรงอะไรคะ
หอยสัก
อุ้ย
ค่ะ
มีรูปหอยสังด้วยนะคะ
นี่ เอออะไรเนี่ย
<laughs>
หอยทาก
หอยทากเหรอ
นี่ไง
ของน้องมี่เป็นอะไรคะ หมวก โอ้โห
หมวกแบบ
รูป
เพื่อนฉันค่ะ แบบพิง
อืม เออเหมือนว่าเพื่อนของคุณเลยค่ะ
นี่ก็จะได้แผ่น
แล้วเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่เกี๊ยวลงไป
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยไม่เป็น
<laughs>
คาปูริโกะ
นี่เกี๊ยวที่ป๊าทำนะคะ ใช่ นี่เกี๊ยวที่ป๊าทำนะคะ มีความคาปูริโกะกับอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คาปูริโกะ อันนั้นหัวหอม
หัวหอมนะคะ แล้วก็
อันนี้กระจับนักมวย
กระจับนักมวย
ส่วนนี้ปริง เราจะทำเกี๊ยวปริง
<laughs> และปริงค่ะป๊ามันใกล้จะไหม้แล้วค่ะต้องคนๆค่ะ
เอาไม่แล้วเหรอ นี่คือต้องกลับ
ใช่กลับด้านค่ะ
ทำไมสุกเร็วจังอะ
ก็เกี๊ยวแผ่นเกี๊ยวมา
เนื้อข้างในยังไม่สุกเลยอะ
อ่า
นี่คือเอาขึ้นได้ยังไงหรือว่า
อย่างอย่างอีกนิดนึง <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
<laughs> มีความกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ
ขอสีแดง
อืม
เหมือนจะต้อง
อร่อยมากค่ะ
ไม่จะทำเป็นรอยบางนี่ค่ะ
สุกยังอะ
สุกแล้วค่ะ
แต่ทุกคนก็บอกว่า
ค่ะ เราก็ได้เกี๊ยวหลากหลายรูปแบบมาแล้ว บอกเลยว่าฟินมาก ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยคือดีมากๆค่ะคุณ สิคะ
เก่งภาษาอังกฤษก่อน
ร้อน
อืม เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอคะ แล้วนะคะกับเมนูในวันหยุดขนมจีบทอดค่ะ ทำง่ายสะดวกสุดๆ แถมลูกก็มีโอกาสได้ทำกับเราด้วยนะคะ อร่อยไหมคะ อื้อหือ รสชาติเป็นไง
ได้ชิมไปสองคำ
ชิมไปสองคำโอเคไหม โอเคเลย น้องมี่ปั้นเป็นรูปอะไรบ้างคะเมื่อกี้ ปั้นเป็นรูปอะไรบ้างคะ โอ้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กๆได้มีกิจกรรมยามว่างนะคะ ในวันหยุดแบบนี้ เอาไปทำตามกันได้นะคะ อย่าลืมเลยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปกินก่อนนะคะ
ไม่ใช่เราไปล้างรถน้องมี่กันเถอะ
มันใช่ตัวเดิม ตัวเดิม งั้นเอางี้ไหมครั้งหน้าก็คือไม่เวฟ ก็คือยังไม่อบให้โรยชีสไว้แล้วตอนเช้าคืออบ กรอบแล้วค่อยเอาไป
เราทำ
เอาออกมาเขาอยู่บ้าน